ครับวันนี้ที่เรามาร้องกับทางปปปนี่เรามาร้องเรื่องไหนยังไงบ้างครับ
คือ เราจะมีทั้งหมดนะครับในการมาร้องปปปเนี่ย ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็น เป็นผู้บังคับการจังหวัดนะครับแล้วก็ ขบวนการที่ เป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ ระดับเล็กก่อนก็คือพวก ดาบตำรวจนะครับที่ร่วมกัน ลักลอบในการขนแรงงานต่างด้าวเถื่อน นะครับแล้วก็หลังปีใหม่เนี่ย ก็จะสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็จะมีผู้กำกับมีรองผู้การนะครับ แล้วก็นายหน้าทั้งหมดนะแล้วก็ พอครั้งต่อไปก็จะเป็นระดับจังหวัดนะครับ ที่เป็นหน่วยงานฝ่ายปกครองนะครับ แล้วก็รวมทั้งทหารนะ ในการในการทำข้อมูลครั้งนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ มีพยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะในหน้าเนี่ยก็ประมาณร้อยกว่าคนนะ อันนี้เฉพาะในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
รวมจำนวนคนตัวเลขที่เราจะมาร้องทั้งสี่ครั้งเนี่ยครับมีตัวเลข
ก็ร้อยกว่าคน ร้อยกว่าคน
พฤติการของขบวนการนี้เป็นยังไงบ้างฮะของรอบนี้ที่เรามาร้องเนี่ย
นะครับ ก็คือ อย่างผู้การจังหวัดเนี่ยนะครับผมถือว่าเขา เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบโดยละเว้นนะครับปล่อยให้มีขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะครับแรงงานพม่าเนี่ยผิดกฎหมายเนี่ยเข้ามาเข้ามาในราชอาณาจักรจำนวนมากนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มีขบวนการลักลอบนำรถที่ผิดกฎหมายเนี่ยออกไปทางชายแดนนะครับแล้วก็มีการปล่อยให้มีการขนยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรี อันนี้ก็หลังจากที่ตัวเองทราบแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องอย่างไร นะครับก็เพียงแต่ว่าตั้งกรรมการสอบแล้วก็ย้ายออกจากพื้นที่ นะเราก็ถือว่าเป็นการละเว้นแล้วนะครับอันนี้เขาเป็นเจ้าของพื้นที่ต้องรับผิดชอบ โดยเฉพาะในส่วนของ ครั้งที่สองที่สามเนี่ย มันจะยิ่งเห็นชัดว่าเขาเนี่ย มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับกับกระบวนการเหล่านี้นะครับค่อนข้างชัดเจน เพียงแต่เรารอ รอจิ๊กซอว์อย่างนิดเดียวนะครับซึ่ง กำลังทำกันอยู่นะครับ
พฤติการของเขานี่คืออยู่ในห้วงไหนยังไงบ้างฮะทำกันมากี่ปีแล้วฮะที่เป็นขบวนการแบบนี้
ก็ ทำกันมานานแล้วทำมาเป็นปีนะครับ แล้วก็มี มีการลักลอบแบบเนี้ยมานานแล้วก็มี ในหน้าเนี่ยนะครับเป็นตัวที่นำมามีทั้งทางฝั่งพม่าและฝั่งไทย นะครับเชื่อมกันแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ รัฐเนี่ยจำนวนมากนะครับ มีการได้รับผลประโยชน์กัน ในเรื่องของการนำเข้ายาเสพติดนะครับก็มีผลประโยชน์นะครับ มีค่าตอบแทนสูงนะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำด่าน ด่านที่ตรวจ แต่ละเส้นทางก็จะมีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยอำนวยความสะดวกให้ขบวนการเหล่านี้ ขนต่างด้าวเนี่ยทั้งวันทั้งคืนนะครับเข้ามายังเข้ามายังในในจังหวัดสมุทรสาคร นะครับจำนวนมาก
อย่างของสมุทรสาครเนี่ยฮะที่นำเข้ามาเนี่ยที่มีการติดโควิดอันนี้คือตั้งแต่ช่วงก่อนหรือหลังโควิดนะที่
ช่วงก่อนโควิดช่วงก่อนโควิดประมาณสามเดือนเนี่ย ก็ขนเข้ามาเยอะมากนะครับเข้ามาหลายหมื่นคนนะ ซึ่งอันนี้มีมีข้อมูลเรามีชาร์จอยู่แล้วนะครับ
หลังโควิดเป็นยังไงบ้างฮะคือพอ
ในขณะนี้ก็ยังไม่หยุดนะ ในขณะนี้ก็ยังมีการ มีการลักลอบขนอย่างเมื่อวานนี้ก็ หน่วยเฉพาะกิจนะครับ ค่ายสุรศรีเนี่ยก็ยังจับได้นะครับพร้อมของหนีภาษีแล้วก็มีทั้งแรงงานต่างด้าวนะครับ ก็ยังลักลอบขนไม่หยุดนะ
หลักฐานเรามีอะไรบ้างฮะที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้
ก็อย่างเราก็มีเส้นทางการเงินนะครับแล้วก็พวก แผนผังของกระบวนการนี้แล้วก็มีชาร์ตเส้นทางอะไรต่างๆนะครับค่อนข้างครบครับนะ
ทั้งขบวน
แล้วก็อย่างเมื่อวานที่เราจับเนี่ย ก็ มีคลิปวิดีโอที่เป็นของกลางมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ทั้งขบวนการที่บอกว่ากว่าร้อยคนนี่เฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐเหรอคะ
ร่วมกันร่วมกัน เจ้าหน้าที่รัฐก็มีระดับสูงหมดนะครับ ระดับสูงนั้นก็มีการอ้างว่าต้องเอาเงินเนี่ยไปให้ท่านอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับแล้วก็ให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรายเดือนนะครับซึ่งเป็นการอ้างนะครับของกระบวนการเหล่านี้
อืม
นะเพื่อต้องการรักษาตำแหน่งตัวเองไว้ไม่ให้ถูกโยกย้ายจึงต้องเอาเงินนอกระบบตัวนี้ มาจ่ายให้ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา อันนี้เราก็มีหลักฐานค่อนข้างยืนยันได้ชัดเจนนะครับ
จากข้อมูลเนี่ยครับพบว่ามีแค่ตำรวจไหมฮะหรือว่ามีเป็นข้าราชการระดับสูง
มีทั้งทหารมีทั้งฝ่ายปกครอง ก็ระดับสูงหมดแล้วครับทหารก็ระดับนายพล นะครับทางปกครองก็สูงนะครับระดับสี่สิบเอ็ดขึ้นไปนะครับแล้วก็ เจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีถึงเนี่ยระดับใหญ่ทั้งนั้นนะครับ
อย่างวันนี้ที่เรามาร้องเนี่ยชื่อบุคคลเจ้าหน้าที่รัฐที่ระบุได้กี่กี่รายคะเฉพาะชื่อที่เรา
เรามีหมดเรามีหมด วันนี้ประมาณสิบ สิบกว่าราย นะครับสิบกว่าราย
ล็อตนี้ที่เป็นตำรวจหมดไหมฮะ
รอบนี้เป็นตำรวจตม นะครับสองคน แล้วก็มีสืบสืบของจังหวัด
อืม
นะครับกาญจนบุรีสองนะครับ มีผู้ใหญ่บ้านนะแล้วก็มี ดาบตำรวจที่โรงพักเมืองกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็มีผู้การจังหวัดนะครับ
อืม
ใหญ่สุดในสิบคนก็เป็นผู้การจังหวัดใช่ไหมครับ
ตอนนี้เป็นผู้การจังหวัดก่อนแล้วก็เดี๋ยวหลังวันที่สี่ไปแล้วเนี่ยก็จะมาล็อตนี้จะเป็นล็อตใหญ่ นะครับตรงนี้จะมีตำรวจระดับสูง นะครับมากกว่ายี่สิบคน เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็
ระดับสูงนี่พอ พอจะบอกได้ไหมครับว่าสูงระดับไหน
ก็มีตั้งแต่รองผู้การขึ้นไปนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยก็เป็นชุดใหญ่เลย ชุดใหญ่ทั้งระดับจังหวัดเลยทีนี้
อืม
ก็จะมีทั้งหมดเลยทั้งกระบวนการเลยก็มีชาร์ตให้ดูหมดนะครับ
รอบนี้นี่จังหวัดอะไรบ้างฮะที่เรามาร้องเนี่ย
อยู่ในการคือของเราต้องบอกว่าเราทำเฉพาะกาญจนบุรีส่วนของราชบุรีเนี่ย ขณะนี้เราให้ทางผู้การจังหวัดราชบุรีกับทางปคมทำอยู่นะครับซึ่งก็มีความคืบหน้าไปได้เยอะแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนั้นก็จะมีนายหน้าเนี่ยที่เป็นนายหน้าเถื่อนเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ส่ง แรงงานต่างด้าวชาวพม่าเนี่ยไปทางใต้กับทาง สมุทรสาครเช่นเดียวกันนะครับ
เราได้ข้อมูลตรงนี้มานานหรือยังคะ
อ๋อผมทำมาสามเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่เราไปสังขะเราไปแจกของที่โรงเรียนตชด นะครับ
ทำไมถึงเพิ่งมาร้องในในช่วงนี้
โอ้ยเราร้องก่อนหน้านี้แล้วแต่เขาเขาไม่เชื่อเรานะครับเพราะผลประโยชน์มันเยอะนะครับต้องบอกเลยว่าหัวหนึ่งอะตั้งแต่หมื่นถึงหมื่นห้านะครับในการนำเข้ามาเส้นทางกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ขนมาทั้งวันทั้งคืนนะครับเนี่ยซึ่งลองดูปริมาณในการ เรียกรับผลประโยชน์เลยนะครับลองคิดว่าหมื่นห้าสมมติถ้าแสนคนเท่าไหร่ แล้วพอมาถึงจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็มีการเก็บรายเดือน หลายหน่วย หน่วยหนึ่งก็ห้าร้อยบาทอย่างเงี้ย แล้วแรงงานต่างด้าวเนี่ยที่ผิดกฎหมายอยู่ในสมุทรสาครเนี่ย นอกระบบตอนนี้มีอยู่สี่แสนคน แล้วก็ในระบบมีอยู่สองแสนถูกไหมครับสี่แสนคนเนี่ยจ่ายหัวละห้าร้อยต่อหน่วยเนี่ย ก็คิดดูว่าเดือนเท่าไหร่และปีเท่าไหร่นะครับ
ก่อนหน้านี้มาร้องแล้วแต่วันนี้เข้ามาเพิ่มเป็นการมอบเอกสารเพิ่มเติมเหรอ
ไม่ไม่ผมยังไม่เคยมาร้องปปปแต่ว่า เราเคยเอาข้อมูลบางอย่างไปให้ที่ภาคเจ็ดนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้สนใจนะครับเราก็ถือว่า เราให้ไปแล้วเราเคยเตือนแล้วด้วยว่าถ้าคุณปล่อยให้พม่าเนี่ยซึ่งกำลังนี้กำลังมีโควิดระบาดเนี่ยแล้วลักลอบเข้ามาในเมืองไทยได้เนี่ยเดี๋ยวสักวันจะต้องเกิดโควิดระบาดในเมืองไทย นะครับสุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่เราคาดการไว้นะครับ
ทำไมถึงแบ่งมาร้องเป็นล็อตๆถึงสามถึงสี่ครั้ง
คือมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานด้วยเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ชัดเนี่ยเดี๋ยวก็ฟ้องกลับผมได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือที่เรามาร้องปปปเนี่ยเพราะว่าปปปเนี่ยกึ่งหนึ่งคือปปช ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นตำรวจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถออกหมายค้นออกหมายจับอะไรได้ดังนั้นเนี่ยมัน มันจะไม่เหมือนปปชเพราะว่าปปชที่เรายื่นไปเนี่ยก็จะเงียบหายไปหมดไม่มีทางทำอะไรได้นะครับแต่ถ้าเป็นปปปเนี่ยมันจะไวแล้วก็สามารถดำเนินการได้เลยเพราะว่าหลักฐานของเราเนี่ยต้องให้ปปปช่วยในการที่ไปออกหมายค้นไปออก หมายจับได้นะครับ
โอเคค่ะ ค่ะ ที่วันนี้เอกสารที่มีโชว์
อ่า
โชว์ค่ะ
โชว์ได้
อ่ะโชว์โชว์ได้ไหมพี่
มันมีอะไรบ้างนะพี่มันมีชาร์ตเหรอ
โชว์ได้บาง มีชาร์จ
แล้วก็
เส้นทางการเงิน
โชว์ได้บางส่วนนะ
ได้เป็นชาร์ตกับเป็นเส้นทางการเงินใช่ไหม
ไม่ไม่เส้นทางการเงินเปิดไม่ได้
อ๋อไม่ไม่แต่ว่ามีอะไรบ้างหมายถึงว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ ไม่หมายถึงว่าที่เอามาวันนี้ค่ะมีชาร์ตมีเส้นทางการเงิน แล้วมีอะไรอีกพี่
ก็มีมีแผนผังในการ ขับเคลื่อน
ขบวนการ
โยงกับใครบ้าง
ได้เราเราก็ให้ดู บางอย่างก็พอนะก็
แช
ได้
เดี๋ยว
ทเชิร์ตอะไรมีไหมพี่
ได้ได้ค่ะ
นะ
แชทเชิร์ตอะไรมีไหม
เออมีมีแชทที่แบบว่าคิดค่าหัวราคาอย่างเงี้ยเราเรามีเอามามอบให้ตำรวจวันนี้ไหมคะ
อ่าอันนั้นจะเป็นของชุดหลัง
อ๋อ
อย่างนี้
อืม
รบกวนพี่ดูได้ อย่างนี้
แต่ผู้บัญชาสูงสุดของพี่เป็นผู้การใช่ปะ
คืออันนี้คือข้างล่างนี่คือเป็นชุดที่เก่า
อ่าแต่บนหัวสูงสุดคือผู้การ
อันนี้ก็จะเป็น เป็นตำรวจ
พี่ถือนิ่ง
อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
ๆผู้การคนปัจจุบันเหรอคะ
ผู้การคนปัจจุบันนะ
จริงๆอัจฉริยะอย่างคนที่มาร้องเนี่ยก็เป็นระดับใหญ่ทั้งนั้นเลย
อ๋อใหญ่หมดครับแล้วก็แปลกใจมากว่าที่รัฐบาลชุดนี้บอกว่าจะปราบให้สิ้นซากใช่ไหมครับ ผมยังไม่เห็นนายกขยับอะไรเลยและที่สำคัญคือ อ่า เมื่อสองวันเนี่ยผมก็เจอผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย บอกว่า จะขอข้อมูลเพื่อจะปิดคดีแล้ว ผมก็อยากผมก็บอกว่า ถ้าคุณปิดคดีวันนี้คุณก็ได้แค่ปลาซิวอ่ะหรือก็ได้แค่เนี้ยพวกเนี้ยพวกผู้ใหญ่บ้านพวกดาบตำรวจเนี่ยแต่ถ้าคุณรอสักสี่ห้าวันเนี่ย เราก็จะได้ถึงนายพล ได้ถึง หน่วยงานราชการในระดับ สี่สิบเอ็ด ขึ้นไป นะครับขอเวลาเรานิดนึงเพราะว่า ชาร์ตที่เราทำเนี่ยเราทำทั้งระบบทั้งจังหวัดเลยนะครับและยิ่งมีการกล่าวอ้างว่าเอาเงินไปให้ท่านอนุพงษ์เผ่าจินดาอย่างเงี้ยเอาไปให้ท่านประวิตรวงษ์สุวรรณอย่างเงี้ยซึ่งเป็นผู้ใหญ่ของรัฐบาลอย่างเงี้ย คุณไม่รอหน่อยเหรอทำไมคุณจะต้องรีบปิดคดี เดี๋ยวก็เหมือนบ่อนอีก บอกว่าไม่มีอ่าอย่างเงี้ยอันนี้เราทำมาแทบตายเนี่ย คุณรอเราหน่อยได้ไหมนะผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับอย่าเพิ่งเอาไปโชว์แล้วก็ปิดผลงานเลยเพราะว่า มันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าตอนนี้มันสร้างความวิบัติเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่ได้รับความเดือดร้อน นะครับแล้วก็ติดโควิดกันระนาวเนี่ยเพราะไอ้คนพวกนี้ที่ขายชาติบ้านเมืองนะดังนั้นเนี่ยผมอยากให้รอนิดนึง นะเพราะเราทำมาเนี่ย ผมผมให้ดูนิดนึง
อันนี้เป็นเส้นทาง
อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างเลยครับว่า เราทำเนี่ยว่าเส้นทางเนี่ย ในการลักลอบยังไงนะครับ มีเส้นทางลักลอบแบบไหน
ว่าพักดรอปที่จุดไหนบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเปลี่ยนพาหนะ
ใช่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 
เอาให้มันไม่บังพี่
ยังไง
ใช่เราทำมานะครับว่าเราทำมาเป็น powerpoint หมดนะครับ ซึ่งอันนี้มันมันจะเป็นจิ๊กซอว์ที่เราทำกันมาเป็นระบบแม้กระทั่ง
แล้วแชร์ภาพนี้
ผมให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ย
ถ่ายวิดีโอไว้ใช้ใช่ไหม
คืออันนี้ให้ดูคร่าวๆนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะต้องไปสืบสวนสอบสวน
ได้
แต่ให้ดูว่าเนี่ยเรามีทุกอย่างให้ให้ดูแล้วก็ แต่ละขั้นตอนเนี่ย นะ อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ให้ดูไม่ให้ถ่ายนะฮะเนี่ยผมให้ดูนะผมมีจิ๊กซอว์หมดแล้วมีตัวละครกับใครยังไงเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับไหนเรามีหมด นะ
อืมอันนี้คือชาร์ตที่เราทำโยงไว้
เนี่ยเรามีหมดแล้วนะ ใช่เราทำให้หมดแล้วล่ะว่าใครเป็นใครยังไง
อืมอืม
เพียงแต่ว่า
ว่าใครอยู่ในหน้าที่ไหนอะไรใช่ไหม
ใช่แล้วก็ เกี่ยวข้องยังไงอะไรเนี่ยเราทำมาหมดนะเพียงแต่ว่าขอเวลาเรานิดนึงเพราะว่า มันเป็นกระบวนการใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ในจังหวัด
อืม
ทั้งนั้นนะครับ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ยื่นเอกสารเลยค่ะ
ยื่นเลยครับ
เก็บภาพหน่อย
ยื่น
ค่ะ
คือมันทำทำตาม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพนขออนุญาตที่ผู้กำกับนิดนึงค่ะว่าเบื้องต้น
กระบวนการขั้นตอน ท่านผู้กำกับครับเบื้องต้นขั้นตอนกระบวนการหลังจากรับเรื่องไปเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จากจากที่ฟังจากพี่อัจฉริยะก็ ดูแล้วเป็นเรื่องของการร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับเจ้าพนักงานของรัฐ ซึ่งหน้าที่ของเราก็จะรับเรื่องไว้ แต่มีเงื่อนเวลาอยู่สามสิบวันเนื่องจากว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปช
อืม
เราก็จะทำหน้าที่ตรงส่วนเวลาที่ ที่กำหนดนี้ให้มันสมบูรณ์ที่สุดหลังจากนั้นก็จะส่งคณะกรรมการเนื่องจากว่า เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการครับ
ผู้กำกับค่ะก่อนหน้านี้เคยมีคนมาร้องหรือมีข้อมูลในลักษณะนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีก่อนหน้านี้ไหมคะ
ยังไม่มีครับ ครับ
อืม
เดี๋ยวจากนี้ก็จะให้พนักงานสอบสวนสอบ ปากคำพี่อัจฉริยะเพื่อประกอบหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ
อืม
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คือกรอบมันมีเวลาสามสิบวันเราก็ต้อง เร่งเร่งสืบสวนเร่งเร่งเอาคนที่ ที่
ครับซึ่งในวันนี้นะครับทาง ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับประธานนะฮะนายอัจฉริยะนะฮะก็ได้เดินทางมาที่กองบังคับการปราบป้องกัน
ว่าไปทางอาญาแล้วว่า
ปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษกับขบวนการ
ไม่คือใช้วิธีนี้คือตัวสอดเลย มันมาจากกาญจนบุรีทั้งนั้นคือคือเราอย่าไปมองว่า
ลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
จะเอาจากแม่สอดมาสมุทรสาคร
โดยในวันนี้เนี่ยมาร้องเรียนประมาณสิบคนโดย
หรือจะเอาจากเชียงใหม่เชียงรายมาหมดสมุทรสาครไม่ใช่เพราะว่ากาญจนบุรีมันเชื่อมต่อสมุทรสาครเลย
มีเจ้าหน้าที่รัฐคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยยศสูงที่สุดคือ
แล้วมันง่ายเพราะว่าหัวละหมื่นถึงหมื่นห้าแค่ไม่กี่ไม่กี่
ยศ ผู้บังคับการจังหวัดนะครับระดับผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
ไม่นานอ่ะประมาณสักชั่วโมงกว่าถึงสองชั่วโมงเนี่ยก็ถึงสมุทรสาครแล้ว
โดย ระบุนะครับว่ามีข้อมูลมีแผนผังมีชาร์ตมีเส้นทางการเงินมีข้อมูลต่างๆที่ชัดเจน
คือ รถตู้คันหนึ่งก็สามสิบคน วันหนึ่งคนมาสามสิบคันรถตู้
ทำให้มาร้องเรียนในวันนี้นะฮะ
เท่าไหร่หัวละหัวละหมื่น
โดย
แล้วคิดดูดิใช่ไหม
หลังจากนี้เนี่ยก็
มันง่ายไงในการที่
จะมีการเข้าไปสอบปากคำกับ
ขนมาแล้วก็มาพักที่สมุทรสาคร
ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสอบปากคำแล้วก็
แต่ว่าพวกนี้มันต้องเข้าใจผมว่า
มอบหลักฐานข้อมูลต่างๆนะฮะ
พอคุณเป็นข้าราชการที่คุณ แบบนี้มันเหมือนกับทำให้คนทั้งประเทศตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนจากการติดโควิด เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าที่ที่พม่าตอนนี้มันมีโควิดพอคนลักลอบนำเข้ามามันก็เอาเชื้อมาเผยแพร่ซึ่งจริงๆปลายเหตุสมุทรสาครนี่คือปลายเหตุนะแต่ต้นเหตุคือจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเราจะต้องไปเอาไปกวาดล้างกระบวนการของจังหวัดกาญจนบุรีที่มีผลประโยชน์เยอะแยะเลยมีทั้งของหนีภาษี ยาเสพติดนำรถที่หลบหนีรถไปแนนนะรถที่รับจำนำหรือรถที่ขโมยมาเอาไปขายกับเจ้าของบ่อนในพม่าอย่างเงี้ยโดยผ่านช่องทางธรรมชาติหรือลักลอบ เอารถไปขายแล้วเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามา ได้สองต่ออย่างเงี้ยซึ่ง ชาร์จทั้งหมดเนี่ยผมถามว่าผู้ใหญ่ในจังหวัดไม่รู้ได้ยังไง ฝ่ายปกครองไม่รู้ได้ยังไง ตำรวจในพื้นที่ไม่รู้ได้ยังไง เนี่ยอย่างเงี้ย ผลประโยชน์มหาศาล นะ เนี่ย นะครับ
โอเคขออนุญาตเดี๋ยว
นะครับ
บางอินเสิร์ตตอน ของ เพื่อมันเหนื่อย
ครับซึ่งนอกจากหลักฐานต่างๆที่นำมา ให้มอบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันนี้แล้วนะครับยัง นายอัจฉริยะเนี่ยเราระบุด้วยนะครับว่า มีข้อมูลว่ากลุ่มที่เรียกรับผลประโยชน์เนี่ยครับมีการระบุว่าจะมีการนำ เงินส่วยที่เรียกรับเนี่ยไปมอบให้กับทางพลเอกประวิตรแล้วก็พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเพื่อที่